จิบจิบนกกระจิบบินมา จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินมา จิบจิบจิบฉันชื่อนกกระจิบ จ๊าบจ๊าบจ๊าบฉันชื่อนกกระจาบ จิบจิบจิบนกกระจิบบินไป จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินไป ไหนดูท่านกบินของเด็กๆหน่อยค่ะ ท่านกบิน เยี่ยมมากเลยค่ะเอาละค่ะใครพร้อมที่จะเรียนแล้วกอดอกไว้ แน่ คราวนี้ ให้ตั้งใจฟังคุณครูนะคะตอนนี้เราจะไม่พูดกันนะต้องตั้งใจฟังเดี๋ยวจะได้ยินคุณครูแบบชัดเจนนะคะเอาละค่ะ เราเรียนเรื่องวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ครูหญิงส่งคลิปไปให้แล้วนะคะให้เด็กๆไปฝึกนั่งสมาธิฝึกเดินจงกรมไหนใครดูคลิปครูหญิงแล้ววันนี้ยกมือขึ้น โอ้ ยังไม่เคยดูก็เดี๋ยวไปดูนะคะหนูเปรม เอาละค่ะ เมื่อวาน teacher สอนว่านะคะ กิจกรรมที่เราจะได้ไปทำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามี3อย่างด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือใครจำได้บ้างตอบครูหญิงนะอันแรกก็คืออะไรคะ จำได้ไหม ถูกต้องค่ะ Give food to the monk. Give food to the monk. อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาไทยก็คือ ทำบุญตักบาตร พูดตามคุณครู ทำบุญตักบาตร พูดตามครูหน่อย ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรก็คือเห็นไหมคะ มีพระสงฆ์นะคะถือบาตรไว้นะคะพระสงฆ์กำลังบิณฑบาตนะคะมีเด็กๆนะคะมีผู้ปกครองนะคะนำอาหารไปให้พระนะคะภาษาไทยเรียกว่าทำบุญตักบาตร เยี่ยมมากค่ะต่อไปอันที่สองค่ะ อันที่สองคืออะไรนะ ใครตอบได้ พูดตามคุณครูค่ะ offering candle offering candle ถูกต้องค่ะภาษาไทยเรียกว่า ถวายเทียนพรรษา อีกหนึ่งรอบค่ะ ถวายเทียนพรรษา เยี่ยมมากเลยค่ะ <coughs> ถวายเทียนพรรษาก็คือนะคะนำเทียนพรรษาเล่มใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ไปถวายให้แก่ใครคะเด็กๆ ถวายให้กับพระสงฆ์นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้ว อะไรนะ พูดตามนะ Walk around the stupa. One more time. Walk around the stupa. โอเค หมายความว่าภาษาไทยง่ายๆเลยค่ะ เวียนเทียน เวียนเทียน เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เลข 11 ถึงเลข 20 นะคะ พูดตามครูหญิงก่อนนะคะ 11 เยี่ยมมากค่ะ 12 เยี่ยมค่ะ 13 เยี่ยมค่ะ 14 15 ต่อไปค่ะ 16 ค่ะ 17 17 ค่ะ 18 เก่งค่ะ 19 20 เก่งมากค่ะ ต่อไปพูดตามครูหญิงอีกหนึ่งรอบนะคะ 11 11 มี 1 กับ 1พูดตามนะ 11 มี 1 กับ 1 เก่งมากค่ะ 12 มี 1 กับ 2 เยี่ยมค่ะ 13 มี 1 กับ 3 เยี่ยมค่ะ 14 มี 1 กับ 4 เยี่ยมค่ะ 15 มี 1 กับ 5 เยี่ยมค่ะ 16 มี 1 กับ 6 เยี่ยมค่ะ 17 มี 1 กับ 7 เยี่ยมค่ะ 18 มี 1 กับ 8 เยี่ยมค่ะ 19 มี 1 กับ 9 เยี่ยมค่ะ สุดท้ายค่ะ20มี2กับ0โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ